สวัสดีพี่น้อง ผู้รอคอยผู้ติดตามลาวสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีมื้อนี้ก็เดินดีดอกพี่น้องไปได้อยู่ แต่หกลูดอยู่เด้อพี่น้องเขาหกลูดอยู่ เขาหกลูดอยู่ไปได้อยู่ต่อไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเขาหกลูดผ่านอยู่ ผ่านหกลูดอยู่พี่น้องคือว่าไปได้พี่น้องไปได้เนาะ ผ่านได้พี่น้องเอ้ย ดีใจนำพี่น้องเด้อผู้ใดโศกผู้ใดมันก็ได้ได้นิดน้อยๆไปพ่อเป็นค่ากับเขาว ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่ค่ากับเขาวรายวันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มือน้อยก็ได้น้อยผู้มือใหญ่ก็ได้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็วันที่ หนึ่งก็ได้พี่น้องก่อนสิเบิ่งวันที่หนึ่งก็เบิ่งวันที่ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาที่มื้อนี้ก่อนมื้อเช้านี่ก่อนผ่านมานี่ มื้อวานแม่นบ่มื้อเช้าของมื้อวานนี่ก่อน วันที่ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ลาวสามัคคีก็จับคู่สี่ห้าสามสี่ศูนย์เจ็ด วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าร่องศูนย์เจ็ดลุดพี่น้องลุด ลาวสามัคคีลุด ลาวอาเซียน จับคู่สามสี่สามห้าศูนย์หนึ่ง วิ่งสามสี่กลมเด่นสามสี่ร่องศูนย์หนึ่ง ก็เข้าเข้าศูนย์เข้าสามเข้าศูนย์เข้าสี่แล้วพี่น้องมันจับ ตัว อยู่คนละมุม ก็ได้ได้สี่ศูนย์พี่น้องเขาสี่ศูนย์วิ่ง ลาว วี ไอ พี จับคู่เก้าศูนย์ แปดเก้า หกเจ็ด วิ่งเก้าศูนย์กลมเด่นเก้าศูนย์ ล่อง หกเจ็ด เขาหลุดเก้าพี่น้องได้สองหลุดได้สองบนรางเลยได้ ได้เก้าสองกับสามเก้าพี่น้องเก่ง วี ไอ พี เก่งได้สองอย่าง ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่ เจ็ดแปด ห้าหกไอ้หกห้า หกเก้า ก็ เขารูดแปดรูดหกกับพี่น้อง ได้แปดหกเนาะพี่น้องเนาะอยู่คนละตัวอยู่คนละจุดอยู่ตัวกลมกับตัวสำรองพี่น้อง ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่ แปดเก้า หกเก้า เจ็ด หกหกเก้าหกเจ็ดวิ่งแปดเก้าก็เล่นแปดเก้าล่อง ล่องหกเจ็ด เขารูดแปดกับรูดเจ็ดเลยพี่น้อง ได้แปดเจ็ดเจ็ดสาม ได้สองรูดเนาะพี่น้องเนาะได้ ทั้งหมดได้หกรูดพี่น้องเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง มาต่อไปของวันที่หนึ่งมีนาเลยพี่น้อง ฟ้าวมื้อนี้บ่มีหลายรายการดอกมื้อนี้ เป็นมื้อ หวยใหญ่ออกรัฐบาลได้เนาะพี่น้องเนาะ ลาว สามัคคี จับคู่ ห้าหก ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าหกห้าหนึ่ง เก้าหก ให้มัน อืม วิ่ง ห้าหก สามตัว เก้าห้าหก เก้าห้าหก แล้วก็ ห้าเก้าหก ห้าเก้าหก เก้าห้าหก วิ่งห้าหก กลมเด่นห้าหก ล่องเก้าหก ลาวอาเซียน เซียน อาเซียน จับคู่ สองสาม สองสามสามแปด สามแปดเจ็ดแปด วิ่ง วิ่งสองสาม สามตัว แปดสองสาม แปดสองสามสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดแปดสองสาม สองสามวิ่งผมเล่นเน้นจอหลุดสองสาม ล่องเจ็ดแปด ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ สี่ห้า สี่ห้า เก้าสอง เก้าสอง เก้าศูนย์ วิ่ง สี่ห้าวิ่ง สามตัว เก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้าห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ เก้าสี่ห้า สี่ห้าวิ่ง ผมเด่นเน้นสี่ห้า ร่องที่เก้าศูนย์ ลาวสามัคคี ลาวสา มัค มัคคี อืม เอาเขียนเลยเขียนเลยขีดเลยก็ขีดไปหลดลาวสามัคคี จับคู่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ หนึ่งสองสามสี่สี่ห้า วิ่ง หนึ่งสองวิ่ง สามตัว ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสอง สองสี่ห้า สองสี่ห้าห้าหนึ่งสอง หนึ่งสองวิ่ง กลมเด่นหนึ่งสอง ร่องสี่ห้า ลาวสตาร์ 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 วี ไอ พี จับคู่ แปดเก้า หนึ่งสอง สองสาม วิ่ง แปดเก้า สามตัว สองแปดเก้า เก้า เก้าสองสาม เก้าสองสาม สองแปดเก้าวิ่งแปดเก้า กลมเด่น แปดเก้าร่องสองสาม แคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้อง ลาวสามัคคี หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อจัดเบิงจัดเบิง ของลาวสามัคคีมือ ว่านนี่ว่าสมบูรณ์พี่น้องหลุดไป แต่หักมาได้ ต่อมาได้หกหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาหกหลุดอยู่ เอา วันนี้ก็มาเบิง ว่ามีตัวใดแน่ของวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้องของมือแรงนี่แหละพี่น้องรวยกันอีก ลาวสามัคคี หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ห้าหกห้าหนึ่งเก้าหก วิ่งห้าหกกลมเล่นห้าหกร่องเก้าหก สามตัว เก้าห้าหกห้าเก้าหก ลาวอาเซียนสองสาม สามแปด เจ็ดแปด วิ่งสองสามกลมเล่นสองสาม ร่องเจ็ดแปดสามตัว แปดสองสามสองเจ็ดแปด ลาว วี ไอ พี สี่ห้า เก้าสองเก้าศูนย์ วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าล่องเก้าศูนย์ สามตัว เก้าสี่ห้า ห้าเก้าศูนย์ ลาวสามัคคี วี ไอ พี เริ่มลง วี ไอ พี พี่น้อง เอาเขียน วี ไอ พี ก่อนพี่น้อง ลงอยู่เริ่มอยู่เรื่อย ลาวสามัคคี วี ไอ พี เขียนนี่พี่น้อง วี ไอ พี จับคู่สิบสอง สามสี่ สี่ห้า วิ่งหนึ่งสองกลมเด่นหนึ่งสองล่อง สี่ห้าสามตัวห้าหนึ่งสอง สองสี่ห้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี แปดเก้าหนึ่งสองสองสาม วิ่งแปดเก้ากลมเด่นแปดเก้าล่องสองสาม สามตัว สองแปดเก้า เก้าสองสามเอาพี่น้องแคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ให้มีโชคมีชัยกันทุกคู่ทุกคนแต่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด ไลค์กดแชร์ให้ปู่แน่เป็นกำลังใจให้ปู่แน่เด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาแล้ว โชคหมานกันทุกคู่ทุกคน เขาหลุดดีพี่น้องเชี่ยนวิ่งเชี่ยน หลุดทั้งหลายโศกโศกมันมันกันหมดทุกคู่ทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง ขอให้ทุกคู่ทุกคนอยู่สุขสบาย บ่เจ็บบ่ไข้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี